หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว โอ้ย ตายตายตาย
อ่า
ทำไมผมไม่ได้เป็น hunter ทีฮะ
เอาไปแล้ว
อ้าวได้แล้ว
อ่านี่ไงเป็นแล้ว
โอเอ็มเอ็มเอ็มเป็น
ไปแล้ว
เป็นเป็นมิกกี้ได้ล่ะ
ไม่รู้
มิกกี้ไว้ผมปล่อยปล่อยมิกกี้ปล่อย
ไม่ผมไม่ปล่อย
มีมิกกี้ด้วยเหรอวะ
ปล่อยมิกกี้ผมจะเจอมิกกี้
แอบแล้วไปไกลๆไปไกล
มันมีอะไรแบบนั้นด้วย
เข้าคู่กันผมจะจะอ้า
เอา เอาเอา เล่นเล่น
ๆไปไกล
เก้าอี้อีกแล้วเก้าอี้
ต้องเดาครับว่าต้องอยู่ในออฟแน่เลย
มีมิกกี้ด้วย มันต้องเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมาย
มาห้องนี้หน่อยครับห้องที่เราตายด้วยกันเนี่ย
<laughs> ห้องนี้เราตายด้วยกันเลยนะ
เอ็ม
ดูแล้วผมผมกำลังสืบหาเสาะ
ไหนวะ
ทำผมปวดเยี่ยวตอนนี้ด้วยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาเอ้าผ่าน
หา
ห้องไหนวะ
ไปแล้ว
ๆไม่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 
ไหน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 
เอา ได้อะไรครับหาหาอะไรอยู่ครับ
เอ้ย
เนี่ยฮะผมเดาว่าน่าจะเป็นห้องเนี้ย
จริงอ่ะ เขาจะใช้อะไรตื้นๆแถวนี้เหรอ
เขาอยู่ในห้องโปรเจคเตอร์
ดูได้ไงวะ
เฮ้ยนายไปกันทางออกหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขาอยู่ในห้องโปรเจคเตอร์ครับ
เดี๋ยวนะ อุ้ย
นั่น
เอา
ฮะ
เขาบอกว่าเขามองสามารถมองทะลุพื้นได้ และเขามองเห็นเราอยู่ห้องโปรเจคเตอร์ ฉะนั้นเขาต้องอยู่ข้างบน อ่ะ ไม่ครับ
เอา โอ้ยลึกล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมันขึ้นไปได้ไงวะ
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ยมานี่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 อ่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้แน่นอนตรงเนี้ย
อ่ะ
เฮ้ย
แน่นอน
เมื่อกี้
โอ้
ไหนวะ
เกือบ
เอาไปแล้ว
ใช่ที่ไหนวะ
เห็นแล้ ว
เอา
เอา
ไม่เห็นมี
โห
อุ้ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอันนี้
แล้วไม่อยู่หรอกอยู่ทำไมเราเอ็มอยู่ด้วยเอ็มอยู่ด้วย
เคสพังหมด
เฮ้ยโอ้โหแบบทำไมใช้อันใหญ่จังเลยอ่ะ มีลิ้นชักด้วย
อะไร
ไปบอกเขาทำไมเอ้ยเรา
เอ้ยเด็ด เสียแล้ว
เจอแล้ว
โอ้
หายหาย
อ้าวตายทำไม ตายทำไม
ระวังระวังตีเยอะๆแล้วตายนะ
มีพลังงานแถวนี้
ไม่ไหนนะฮะ
วิ่งไปแล้ว
ล่าสุดมีคนเห็น
มีพลังงานแถวนี้ โอ้ ทำไมต้องหลบเข้าไปในหลืบด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ
ทำข้าวของกระจัดกระจายไว้
เดินดีๆไม่เป็นนะ
<laughs> ข้าวของกระจัดกระจาย
เอ้าชิบหายแล้ว
โอ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับเวลาหมดแล้ว
เอ้ยติด มันติด มันติด ติดอะไรวะ
สามวิ
สอง
ชิบหายแล้ว
หนึ่งไหนอยู่ไหนเราจะไปช่วย
งานงอกนี่ไงนี่ไงออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
เฮ้ยไม่น่าเข้ามาเลยโอ้ยไปกับดักแน่มันคือกับดัก
คุณเนียนไว้ก่อนนะอ่าโอเคติดบั๊กนะเนี่ย
มีคนหนึ่งหายอ่ะ
ติดบั๊กนะเนี่ยขยับไม่ได้เนี่ยต่อให้นะ หนีไม่ได้ด้วย
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง การมองทะลุพื้น
ใช่ต้องเงยหน้า
ว้าว
มันหัวเราะอะไรวะ
มันดีอย่างนี้นี่เองดีอย่างนี้นี่เอง
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่
เนียนเนียน
ได้อ่ะ
แล้วไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะเอ้ย
เอ็มอยู่ไหน
อ้า อุตส่าห์โดนตีแล้วไม่ร้องไม่ส่งเสียงดัง โอ้ย เจ็บปวด
เฮ้ยวู้ สุดยอดในความเนียน
เอ้ยมันที่สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ พวกคุณคาดไม่ถึงแน่ครับเข็มขัดพวกคุณสั้น
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่แล้ว
เออ
ใบหน่อยใบหน่อย
อยู่ ทางเดินไม่ได้อยู่ในออฟฟิศ
นี่มันเป็นแบบห้องเข้าไปเลยอ่ะเออ ห้องอ่ะเป็นห้องอ่ะอยู่ในห้อง <laughs> เฮ้ยนี่ใบไปถูกอยู่ตรงเนี่ยลานจอดรถเนี่ย
เอาแล้วไม่เปลี่ยน ไอ้ที่หาย
โอ้ ลานจอดรถอ่ะ
โอ้ ยิงอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ไอ้ยังไม่เห็นด้วย <laughs> อู้ออกมาหน้าๆเลยเนิบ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 เนื้อเนื้อขนขนเลยครับเนี่ย
ตอนนี้
เนี่ยแอบอยู่เนี่ยครับลองหาไม่เจอแน่นอน พอเดินมากันแล้วปุ๊บกลับหลังไปเลยฉลาดปะล่ะ
แล้วมันเดินมาข้างหน้า
<laughs> เดี๋ยวมาหน้าไม่รู้
หนีไม่ได้เลย
นี่ไงตรงนี้ปลอดภัยปลอดภัย
ในออฟฟิศชั้นบนหรือชั้นล่าง
ฉันนั่นแหละ
อัน
ฉันนี่แหละ
นั่นไงเดินผ่านไปแล้วนั่นไงคนหนึ่งเดินผ่านถือปืนนะครับเดินผ่านไปแล้ว
เฮ้ย
เรื่องนี้
<laughs> มีล่อด้วยนะ เอาไว้เห็นด้วย
ไหนวะ
เออ
เฮ้ยอยู่
เอื้อ
ตอนนี้บีหนึ่งกำลังหาสัญญาณคลื่นอยู่
ตอนนี้ บี สองกำลัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้
ตอนนี้
แปลรู้สึกแปลกใจปะ
ฮะ
รู้สึกแปลกใจว่ามี
ใจอะไร ว้าย
ทำไมวิทยุมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะมันไม่สมควรอยู่ในที่นี้
โอ้มันแกไปไปทำไมเรามาหาคลื่นเล่า
หาขึ้น
เฮ้ย
ได้เดี๋ยววะ
มัน
ไอ้หัดชิบหายแล้ว
ติดไม่ได้เฮ้ยยี่สิบวิแล้ว เอาไงดี
ชิบหายแล้วจะ ยังไงอะ
เอาเอาไงดี ปุ๊บ
นี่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 ขึ้นได้วะ
ไม่ได้แต่สิ่งของที่มันอยู่บนไอ้นั่นมันจะนั่นเลยเว้ย เฮ้ยไม่ได้ต้องสิ่งของเล็กๆไว้ครับของใหญ่ๆอย่า ไปเร็ว
บางทีใครก็อาจจะมองข้ามก็ได้
แล้วดูใหญ่ขนาดนั้นใครก็เห็น ไป
เหี้ยยังใหญ่อะ
แล้ว เวลาจะหมดเวลาหมดแล้วน่ะ เหมือนจะเนียน ให้เดินมันผ่านยังเห็นเลยโอ้ไปเร็ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันกระจุยกระจายตรงนี้ล่ะครับเนี่ย
ติดอะไรอีกแล้ววะ ติดอีกแล้ว ขยับไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
เอาแล้วครับ
ใครตีอะไร ตุ๊บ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 
เฮ้ยทำไมรูปมันอยู่ข้างหลังนี้อ๋อไม่มีอะไร
ไม่
เฮ้ยมาแล้วไปแล้วครับวิ่งโอ้ย
นี่นะนี่
โอ้ยตายเลย
ทำไมลูกยิงลูกระเบิดนะ โอ้โหเป็นอาร์ตมากครับเป็นรูปศิลปะงานอาร์ตมาก
โอ้ย
โอ้ยจะบอกเขาทำไมเล่าเมื่อกี้อ่านเนียนแล้ว
เราก็บอกอาร์ตมากเฉยๆ
โอ้ยอะไรวะ เมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้ทำไมรูปมันอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
อะไรดีเป็นอะไรดีเป็นกระสุนลูกซองได้ปะเนี่ยไม่ได้
เราทนความ
เป็นกระสุนลูกซอง
เราทนงานศิลป์ของปิกัสโซไม่ไหวไม่ต้องพูด เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเดินครับเสียงคนเดินไม่ปลอดภัยอะไรครับห้องนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวต้องการอีกคนหนึ่งมาปิดช่วยปิดทางออกหน่อยครับจะได้ไม่เห็นอะไรเล็ดลอดเล็ดลอดออกจากห้องครับโอเคสังเกตคนละแนวครับตอนนี้ต้องทีมเวิร์กนะ ทำไมหยิบไม่ได้ครับ
นี่มันโปรชัด
อุ้ย
เอา
พวกนายไปดูทางออกกันดิมันก็มีคนวิ่งออกไปหรอกโอ้โห เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ๆเฮ้ยอย่าขยับดิ
ทีม A ทีม A สังเกตการณ์ด้วย
ไม่มีใครเล็ดลอดไปได้ครับแม้แต่
นั่นคือทางออก
ทีมสองกำลังค้นหา
ทำไงฮะว่า
นายอยู่ห้องนั้นไป ว่าเราดูนี้เอ้ยใคร
เอ้ยนั่นโอ้โห
เฮ้ย เฮียโอ้โหเสียใจเสียจุย
อย่างนั้นเลยเหรอ
แก้วน้ำสีแดงครับ
วิ่ง
เฮ้ย
คิดสบายใจ
เออ
เกมสบายใจ
โอ้ยโอ้ย
ก็เหนื่อยนะแต่ง่ายจัง
โอ้ยไม่เอาแล้วกูไม่บั๊กแล้วรอบนี้ บั๊กส่งตาติดเลย
งานศิลปะครับไม่ดีไม่ดี เฮ้ยไปข้างนอกมากดีกว่า ผมว่าพวกเขาคาดไม่ถึงแน่เลยครับเข็มขัดสั้นกัน
คัดสั้นนะอืม
อุ้ยจะจะหน้าจะจะเลยเมื่อกี้ จะเลยเจอจะจะเบยเดิน
อืม
อุ้ยอ้าวใครเนี่ยอ๋อไม่ใช่โอ้เป็นพอบแล้วถือได้อีกแหม
อยู่คนเดียวก็ตอนเย็นๆ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรฟึดฟัดฟึดฟัดข้างหูเนี่ย
แหมได้ยินเสียงแฉลงเราก็ต้องอยู่แถวนี้
นั่นไง อาจจะหลอกก็ได้แหม
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรครับ
ตายอยู่เปล่า
ชีวิตคนเราอ่ะ
ยัง
นะ
แกหลบได้แต่หนีไม่ได้
มันอยู่ไหน
หลบได้แต่นี้นะ
อะไรนะ
มันอยู่ไหนหา
อะไรวะ
แล้วจะขนาด ส่งกระแสคุยกันเถอะ
เฮ้ย
ว่าอะไร
หา
โอ้ยใครทำลายข้าวของวะ
แหมเก้าอี้ล้ม
อืม เป็นเรื่องที่ดีนะ หลายครั้งด้วยกัน เวลาของเดินนี่มันมีเสียงเดินนะวะ
มี
น่าจะมี
มี เดินแบบคนเลยอ่ะ
ใครเขายิงวะ
โอเคทดสอบแล้วว่า อยู่ตรงนี้แน่นอน
นั่นไง ไม่น่าเลย อย่านะลุงอย่าทำร้ายกันโอเคป่ะ